ในช่วงที่ราชวงศ์ชิง ของชาวเมนจูเข้าแผ่นดินจีนได้สำเร็จเพราะการทรยศของอูซานกุ้ยนั้น ขุนนางและเชื้อพระวงศ์หมิงพยายามจับอาวุธขึ้นต่อสู้ จูโย่หลางผู้ดำรงตำแหน่งเป็นกุยหวาง ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ชายผู้นี้จะต่างกับคนอื่นเสียหน่อย เพราะว่าเขาได้หนีตายไปยังในดินแดนของประเทศพม่า หรือว่าเมียนมาในปัจจุบัน และได้ก่อเรื่องอีกมากมายอีกด้วย ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรกันแน่ เราตามไปดูกันเลย ชีวิตที่ต้องหนีตาย ในปีค.ศ. 1644 ราชวงศ์หมิงสูญสิ้น หลังจากที่กองทัพกบฏของหลี่จื้อเฉิงได้เข้าประชิดกรุงปักกิ่งทำให้จักรพรรดิหยงเจิ้นปลงพระชนพระองค์เอง เหล่าเชื้อพระวงศ์หมิงที่หลงเหลือ ช่องทางจึงเร่งหลบหนีไปยังดินแดนแห่งอื่นๆเพื่อต่อชีวิตของราชวงศ์ต่อไป จูโย่หวังผู้ดำรงตำแหน่งเป็นกุ้ยหวังก็เป็นหนึ่งในนั้น แม้ว่าตนเองจะเป็นเชื้อพระวงศ์ระดับกลางค่อนไปทางล่างก็ตาม จูโย่หวังได้หลบหนีลงใต้ และอยู่ในอำนาจของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงใต้ที่พวกขุนนางสถาปนาขึ้นอย่างจักรพรรดิ หงกวง อย่างไรก็ดีกองทัพแมนจูได้เข้าด่านและตีกองทัพกบฏแตกหลังจากนั้นก็ยกพลลงใต้เพื่อกบฏขยี้อำนาจรัฐของราชวงศ์หมิงใต้ให้จบสิ้น ราชวงศ์ชิงจะได้ครองแผ่นดินจีนแต่เพียงหนึ่งเดียว พวกขุนนางหมิงตลอดจนประชาชนทั่วไปต่างต่อสู้อย่างเข้มแข็ง แต่เหลือกำลังที่จะต้านกองทัพชิงที่เก่งกาจ จักรพรรดิหงกวงได้ถูกจับกุมและประหารชีวิตโดยกองทัพแมนจู ก็ได้พยายามสถาปนาราชวงศ์ขึ้นมาใหม่ ด้วยการยกจักรพรรดิพระองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ในนามจักรพรรดิหลงวู แต่ก็ไม่แคล้วเผชิญกับชะตากรรมเหมือนกับจักรพรรดิหงกวง นั่นคือเมืองที่อยู่อำนาจถูกกองทัพแมนจูตีแตกส่วนจักรพรรดิก็ถูกจับกุมและสำเร็จโทษ เมื่อเชื้อพระวงศ์ระดับสูงหมดไปท้ายที่สุดจึงเหลือแต่จูโยหวังที่พอจะมีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์เพราะตัวเขาก็เป็นหลานปู่ของจักรพรรดิหวาลี่แห่งราชวงศ์หมิงดังนั้นพวกขุนนางจึงยกจูโยหวังขึ้นครองบัลลังก์ในนาม จักรพรรดิหยงลี่ ขณะเดียวกันขุนนางอีกกลุ่มหนึ่งก็ยกเชื้อพระวงศ์อีกคนหนึ่ง ขึ้นครองบัลลังก์หมิงเหมือนกันในนามจักรพรรดิ เส้าหวู่ แทนที่ทั้งสองจักรพรรดิจะร่วมมือกันต่อต้านแมนจูแต่กลับทำสงครามแย่งตำแหน่งฮ่องเต้กัน ผลสุดท้าย กองทัพแมนจูจึงเข้าทำลายดินแดนของจักรพรรดิเส้าหวู่ก่อนและยกทัพมายังกวางโจวซึ่งจูโหยหวังหรือจักรพรรดิหยงลี่ ใช้เป็นฐานที่มั่น ในเวลานั้นดินแดนที่อยู่ในอาณาจักรของราชวงศ์หมิงเหลือแค่กวางโจวบางส่วน กุ้ยโจวบางส่วน เจียงซีและหูหนานบางส่วนกวางซีและยูนนาน เท่านั้นส่วนดินแดนอื่นๆอยู่ในการครอบครองของกองทัพแมนจู ดังนั้นแม้แต่พระเจ้าก็ช่วยจักรพรรดิหยงลี่ไม่ได้ กองทัพแมนจูรุกคืบเข้าใกล้พระองค์ทุกทีท้ายที่สุดจักรพรรดิหยงลี่จึงต้องหนีไปตั้งหลักตามที่ต่างๆแม้ว่าบางช่วงจะมีช่วงที่กองทัพหมิงมีชัยได้บ้าง แต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆที่ไม่ได้เปลี่ยนชะตากรรมของราชวงศ์แต่อย่างใด ช่วงปีค.ศ. 1658 จักรพรรดิหยงลี่หนีมาถึงเมืองคุนหมิงที่ตั้งอยู่ในมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งจากตรงนี้นั้นไม่มีแผ่นดินจีนอีกแล้วกองทัพแมนจูได้บีบเข้ามาจากทุกด้าน และเข้าใกล้เมืองคุนหมิงทุกทีแต่จักรพรรดิหยงลี่ตัดสินพระทัยว่าจะไม่ยอมแพ้และจะไม่ยอมสู้ตายกับพวกแมนจูด้วยพระองค์ทรงหลบหนีลงใต้ไปยังดินแดนพม่าโดยเสี่ยงชีวิตผ่านป่าสูง อันหนาแน่นเข้าไป ชีวิตในพม่า ในเวลานั้นพม่าอยู่ในการปกครองของราชวงศ์ตองอู ราชวงศ์ของบุเรงนอง แต่อยู่ในช่วงหลังจากที่พระเจ้า อนัตเป็ดลุนฟื้นฟูอาณาจักรดังนั้นจะไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับในอดีตกษัตริย์ที่ปกครองอยู่คือพระเจ้าฟินดาเล ที่เพิ่งครองราชย์ได้ไม่นานนัก ฐานอำนาจของพระองค์จึงไม่ค่อยมั่นคงพระองค์เองก็ไม่ได้เก่งกาจด้านใดเป็นพิเศษแต่ก็เป็นคนที่มีความเมตตาระดับหนึ่งเมื่อจักรพรรดิหยงลี่มาขออาศัยพระองค์ก็ทรงอนุญาตแม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการคุกคามของราชวงศ์ชิงก็ตาม จักรพรรดิหยงลี่จึงได้ไปอยู่ที่เมืองสแกงแต่ไม่ได้ทำตนว่าเป็นผู้อาศัยแต่อย่างใดจักรพรรดิหยงลี่ว่าราชการที่เมืองสแกงราวกับว่าเป็นจักรพรรดิผู้หนึ่งเลยทีเดียว ผ่านไปได้ไม่นานกองทัพแมนจูก็ได้ตามจักรพรรดิหยงลี่เข้ามาและได้ตีเมืองพม่า พร้อมกับสังหารชาวพม่าล้มตายจำนวนมาก กองทัพแมนจูถึงกับเข้าตีกรุงอังวะอันเป็นเมืองหลวงด้วย แต่มีกองทหารโปรตุเกสอยู่ที่เมืองอังวะพวกเขาจึงระดมยิงกองทัพแมนจูจนล้มตายมากมายสุดท้ายพอกองทัพแมนจูหมดเสบียงก็ถอยไป แม้ว่ากองทัพแมนจูจะถอยไปแล้วแต่พม่าได้รับความสูญเสียอย่างมาก ประชาชนล้วนแต่อดอยากเพราะ นาข้าวถูกทำลายสิ้นชาวพม่าจึงโกรธแค้นทั้งจักรพรรดิหยงลี่ที่ชักนำภัยมาให้ และพระเจ้าฟินดาเลเองด้วยที่พยายามหากำไรด้วยการขายข้าวในท้องพระคลังราคาแพงๆ ในช่วงเวลานี้เองพระเจ้าแปรที่มีศักดิ์เป็นพระอนุชาได้ก่อรัฐประหารสำเร็จ พระเจ้าฟินดาเลถูกนำไปสำเร็จโทษด้วยการถ่วงน้ำเช่นเดียวกันกับครอบครัวของพระองค์ ต่อสู้กับผู้ให้ที่อาศัย พระเจ้าแปรที่ขึ้นครองราชย์ใหม่นั้นไม่ไว้ใจจักรพรรดิหยงลี่ ส่วนหนึ่งก็เพราะจักรพรรดิหยงลี่ได้กระทำตนเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของแผ่นดินเสียดังนั้นพระองค์จึงต้องการแยกจักรพรรดิหยงลี่จากขุนนางพระองค์เสียด้วย แผนการของพระเจ้าแปรก็คือ พระองค์จะให้จัดพิธีน้ำพิพัฒน์สัตยา โดยจะให้ขุนนางจีนเข้าร่วมพิธีทั้งหมด หลังจากนั้นจะให้ไปดำรงตำแหน่งที่อื่นเพียงเท่านี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย แต่แผนที่วางไว้อย่างดีกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะเมื่องานจัดขึ้นที่เจดีย์แห่งหนึ่งนั้นจักรพรรดิหยงลี่และพวกขุนนางจีนต่างตื่นตระหนกว่าจะถูกลวงมาสังหาร ต่างคนจึงเข้าแย่งอาวุธพระเจ้าแปรไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องสั่งให้สังหารพวกขุนนางจีนทั้งหมด ท้ายที่สุดจึงเหลือแค่จักรพรรดิหยงลี่และเชื้อพระวงศ์อีกไม่กี่คนเท่านั้นในเมืองพม่า ระหว่างที่พระเจ้าแปรกำลังดำริว่าจะทำอย่างไรกับจักรพรรดิหยงลี่ดี กองทัพแมนจูของอูซานกุ้ยได้ยกเข้ามาในดินแดนพม่า แต่มาด้วยท่าทีที่เป็นมิตรกว่าแต่ก่อน อูซานกุ้ยให้คนส่งสารไปแจ้งว่าตนเองไม่ต้องการรบกับพม่าเพียงแค่พระเจ้าแปรยอมส่งจักรพรรดิหยงลี่ให้ตนก็จะถอยทัพ ไปทันที เงื่อนไขของอูซานกุ้ยนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าแปรทรงต้องการอยู่แล้ว เพราะจักรพรรดิหยงลี่เปรียบเสมือนกับเนื้อร้ายที่สร้างปัญหาและนำความวุ่นวายมาไม่รู้จักจบสิ้นดังนั้นพระองค์จึงมอบตัวจักรพรรดิหยงลี่และเชื้อพระวงศ์หมิงให้กับอูซานกุ้ย ซึ่งอูซานกุ้ยก็ทำตามที่สัญญาไว้ด้วยการถอนกำลังไปทันที ในน้ำมือของอูซานกุ้ย อูซานกุ้ยได้นำตัวจักรพรรดิหยงลี่ ไปที่ยูนนานและได้รัดคอพระองค์จนสวรรคตด้วยตนเองว่ากันว่าก่อนที่จักรพรรดิหยงลี่จะล่วงลับ พระองค์ได้ด่าว่าอูซานกุ้ยอย่างมากมายว่าเป็นคนทรยศ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง การสวรรคตของพระองค์ทำให้ราชวงศ์หมิงจบสิ้นอย่างเป็นทางการ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังจนจบคลิป ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลย กับเรื่องราวของจูโหย่วหลางหรือหยงลี่จักรพรรดิที่หนีตายหัวซุกหัวซุน ไปเมืองพม่า แล้วก็ไปสร้างความวุ่นวายเหมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าของแผ่นดินเสียเอง และจุดจบของหยงลี่ อย่างที่เล่ามาในเรื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.